ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่
ซื้อเองค่ะ
อ๋อเหรอ
เต๋อ หนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือที่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอนซื้อให้
ซื้อเองค่ะ
เออ
ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อการบอกว่าคือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เป็น
เออ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองก็ใหญ่เชียว
เออ
เรา
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
แต่
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
เออ
คนเซอร์ไพรส์ได้เป็นผม
เออไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวแนวนี้วิบวับแบบนี้
อยู่ๆก็ใส่ผมได้อย่างนั้น
เออ
ผมมันวุ่นวายแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันเราอยากที่ไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ก็
คือเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
ไม่ได้
ใช
ออกคู่
แล้วค่ะ
่
ตั้งแต่
นานมาก
โค
ยังไงนะอืม
วิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลยอะไม่ได้ออกเลยเนาะ
หลายปี
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
ทำไมมือรู้จักอย่างนั้น
ยังไง
เนาะ
ไม่มีอะไรยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องมีคนคอยพยุง
มีมือจับไว้หน่อยครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆมีงาน
เป็น
พี่ว่าไงอยู่ก็ตามนั้นละค่ะ
จริงมีงานคู่ติดต่อ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากครับแล้วก็
ของตัวเอง เออ
สองก็คือ ก็คือยากเลยข้อแรก
แต่ว่าเป็นคู่ที่ออกงาน
แล้วพี่เต๋อ
อะไรใน2และ3เลยละกันนะ3 3
หายไปไหนมา
อืม
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้ค่ะ
เออ
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลย
เออ
เราเขาเขียนบทให้หนูไง
ใช่ครับ
อ่า
เขาเขียนบทให้หนูเล่นไง
เขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมึงชกไปอีกเหรอ
มัดมือไปเลยเขียน
เออ
มัดไปแล้วมัดไปแน่นเลย
บทให้หนูเล่นไง
เอออันนี้คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คนจ้างก็ไม่จ้างมาด้วยค่ะ นั่นเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีก็รับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะรับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
เออ
จริงๆมันมีคนถามนะ เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าไปพักใจ
อืม
ไม่ได้เป็นคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่พอเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
เขาค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยเป็นเขาท้ออ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
เอาโห
สิ่งนี้ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
ไม่งั้นถ่ายยังไงเขาสวยเรามีมุมว่ามุมนี้ใหม่ดาวิกา
่
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
เออ
มันอยู่ที่ผมนี่แหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมมันเนาะอะไรที่เป็นเขา
ใช่
ไปโก้ก็สวย
กดแบบเออสวยเขาสวยลั่นสวย
เออ
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่น
อ๋อ
ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อยู่แล้ว
ในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นนี้
แล้วผู้หญิงจะแบบขอหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ใช่ประมาณนั้นก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็ได้สักอัน
แล้วก็ให้ถอดสูตรรูป
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
โอ้
แล้วพอพี่ ร้อยต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เหมือนจะดีแล้วนะ
แต่ก็พยายามพอพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
สวยได้อีก
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
อุ๊ยอยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกิน200
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาลงรูปเดียว ถ่ายประมาณ200เขาหลับตาปือไปประมาณ 150นี่คือเรื่องจริงเลยนะ
เออ เออ
เขาจะชอบตาปือ
ไม่เราสแนปไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
ใช่ความผิดผม กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูป100
เออ
รูป99 รูปคือหลับตา
เออเออ
ใช่
มีคนเป็นมั้วะ
เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
คือมันกดดันมากเพราะว่า
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้งานหน้า
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจหัวขึ้นแล้วพันหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าหรอก็ ยัง
แสดงว่าพี่เต๋อมีในอนาคต
เรื่องท้อใจในช่วงแรก
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
ไม่ได้ดราม่าอยากไปดราม่าไม่ไปดราม่าไม่ไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
อ่ะพี่เต๋อถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเก่ง
รู้ได้ไงอ่ะ มันไม่กลัวแล้วไม่เก่งแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
สิ่ง
แต่เราเก่งอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรัก
เออ
ผมเท้าจิกอยู่นะ
เออ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาปรึกษาแต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบมีอะไรเขาก็จะระบายแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผม ทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขา
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอด
ก็ส่งให้บ่อยแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะดอกไม้เนี่ยแต่หลังก็เป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออย่างเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาเราก็เลยจับเวลา
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เรา
ใช่
ฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้
entertain หน่อยสิคะ
entertain
เอาให้ฝั่งนั้นก่อนไงแต่ฝั่งนี้ entertain เออ
ไม่ ฝั่งนู้นจะ อยู่ฝั่งเนี้ยเขากลับมาแล้วอ่ะ
เออเออ
ฝั่งนู้นจะเป็นชุดถ่ายรูป
ยังไม่จบเพราะอะไรรูปเก่ง
ไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราไหม
เขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คน เขาจะพยายามเก็บ
อืม
คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึกดาวไปกับเขาอ่ะเขาแบบเหมือนเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทเขาก็จะมีบ้าง
เออเขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมพี่เต๋อน้องเวอร์ชันแบบ ฉุนเฉียว
โมโหเรา
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain ด้วย
เห็นไหม
<laughs> เอาเหรอเอายังไงอ่ะบีบไม่ถูกอ่ะเนี่ย
มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสเลยแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
รู้สึกว่าทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิด
ใช่ใช่
อืมอืม
ขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบ
ครับ
เออ
นั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โกรธเฟี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนมันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราก็จะ
อ๋อ เออ อืม
pressure ตัวเองหนัก
เออ
มากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
คนรับฟัง อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ แต่พอน้องใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวคราวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ย
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
จนเป็นเรื่องเป็นราว
งาน
หมดใจ
เยอะเหมือนกัน
เข้า
ผมไม่รู้เรื่องเลยว่า
เออ
มีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆนะครับแต่ตอนหลังก็ดูอ๋อแต่ว่ามันเป็นเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องนะว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
เออ
ครับ
ไอจีมาเดือนนึงแล้วค่ะ
ผมไม่ได้ดูไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
คนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
เก่งนะ
ไม่รู้
เป็น
เอาจริงนะถ้าหนูโพสไป2 เดือนเนี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
โน้พี่เต๋อเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะ
เออ
เพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่บ้างเหมือนกันที่แบบว่าแบบครับ
เออ เออ
ที่แบบ ไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่เขา
เออ
happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูบ้าดูอะไรไป
อืมอืม
ดูมาเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบถ่ายรูปนะ
ใช่ครับ ต้องมือวางยังไง
แต่ เหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมในใจเรา
อันนี้หนักมากอันนี้พยายามสู้กับมันมา
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
หลายปี
จากใจผู้ชายหน่อย
บอกกันในนางแบบของเราว่า หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพิ่ม
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหาคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
จริงๆผมว่าอันนั้นก็จะดีต้อง เนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
หาปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
อาจจะดี กว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
เก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
ทางให้ จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่ โอนค่าชง หมดยัง
อันนี้ว่าคือมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะ
ข่าวดีเมื่อกี้ที่ใหม่บอก
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเราเลิกกัน
คุกเข่าเร็ว moment นี้แหละ
ไง
ไม่
กล้องเยอะ
เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
โอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย พูดเลยฉันได้ยิน
คำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
ทำข่าวดีอะไรอย่างนี้
จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ ติดตามที่ดาวิกา Channel นะ
ว้าย
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์
อ่ะแม่เชียร์เลยแม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
ถ้ามีข่าว เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทมันตุงๆ
ก็ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
พูดเลยคะ
แห้งเลย
อ๋อ
กะให้เอาแหวนมา
ทำไมรู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้นเราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
มันต้องสวยหลายปีเลยนะคะอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
มันต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า แบบคือแบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์พี่
บอกก่อนใช่ก่อนจะไม่เซอร์ไพรส์
โอ้
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเลยเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงร้องไห้
ต้องมาตรการ
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนั้น
สักขีพยานเยอะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อน
ยังไม่ไกลยังไม่ไกล
ยัง ไม่ได้แบบรีบมาก
แต่อยู่ในเขาเรียกอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
ใช่ใช่
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว ก็ขยับอ่ะ
ไม่ค่อยยังไม่ค่อยยังโอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ